สวัสดีครับก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาดิสนะครับ บาร์เซโลนาเป็นรองจ่าฝูงส่วนกาดิสต้องการ 3 คะแนนเพื่อหนีตกชั้นนะครับ ครึ่งแรกนะครับเปเรสนะครับเกือบยิงให้ กาดิสขึ้นนำนะครับ แต่ว่า พลาดนะครับลูกนี้พลาดจ่อๆเลยนะครับ หมดครึ่งแรกเสมอกัน0-0นะครับ ครึ่งหลังนะครับเปเรสแก้ตัวนะครับ มายิงขึ้นนำให้กาดิสนะครับ1-0นะครับ บาร์เซโลนาพยายามบุกหนักนะครับ มีโอกาสมากมายนะครับ แต่ว่าทำประตูไม่ได้นะครับ จังหวะที่น่าได้ประตูที่สุดก็เป็นลุคเดยองนะครับ ตัวสำรองที่ลงมาแล้วก็โหม่งเกือบเข้าประตูนะครับลูกนี้หมดเวลานะครับ บาร์เซโลนาพ่ายคาบ้าน ต่อกาดิสนะครับ0-1นะครับ เป็นการพ่ายคาบ้าน 2 นัดติดต่อกันนะครับ หลังจากชนะมา 7 นัดรวดนะครับในลีกนะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับ บาร์เซโลนายังอยู่ที่ 2 นะครับ ตามหลังจ่าฝูง เรอัลมาดริดนะครับ 15 คะแนน แต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ ส่วนกาดิสนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 16 นะครับ จาก 28 นะครับ มีเป็น 31 คะแนน แซงกานาดาและก็มายอร์กานะครับ มีลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ส่วนผลคู่อื่นของวันจันทร์นะครับ ศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ นาโปลีเสมอกับโรม่า1-1นะครับ อตาลันตานะครับพ่ายเวโรนา1-2แล้วก็ฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ อูเทคเยาวชนนะครับพ่ายเดนฮาร์กนะครับ0-1นะครับ ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับ ชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับ กวางโจว FC นะครับพ่ายคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ0-8ชุนนำดากอนนะครับพ่าย BG ปทุมยูไนเต็ด0-2แดกู FC นะครับพ่ายไลออนซิตี้นะครับ0-3อุนชานฮุนไดนะครับพ่ายยะโฮดาลุนนะครับ1-2เมลเบิร์นซิตี้นะครับชนะยูไนเต็ดซิตี้3-0อุระวะเรดนะครับชนะ ชานตงไทซานนะครับ5-0ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ มิดเดิลสโบนะครับพ่ายฮัดเดอร์ฟิลด์0-2ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้1-0นะครับ ดาร์บี้ตกชั้นนะครับไปสู่ ลีกวันนะครับ เพราะว่าโดนหัก 21 แต้มเลยนะครับ แล้วก็แพ้นัดนี้ก็ไม่สามารถไล่ ทีมอื่นทันนะครับโคเวนที่นะครับพ่ายบอร์นมัธ0-3มิลวอลชนะเฮาซิตี้2-1บาร์นลีย์ พ่ายปีเตอร์โบโลนะครับ0-2แบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับพ่ายสโต๊กซิตี้นะครับ0-1แบ็กพูลถล่มเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ6-1คาร์ดิฟนะครับพ่ายลูตันนะครับ0-1เรดดิ้งนะครับเสมอกับสวอนซี4-4บริสตอลซิตี้นะครับเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด1-1แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ4-0โปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ ศึก AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับซิดนีย์ FC นะครับพบกับฮองอันยาลายนะครับ วินเซนต์โกเบพบกับ คิชชี SC นะครับ โยโกฮาม่ามารินอสนะครับพบกับชุนบุก แล้วก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับ ศึกแดงเดือดนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับรองจ่าฝูง จะพบกับทีมที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เตะกันตี 2นะครับโปรแกรมลาลิก้าของสเปนนะครับเรอัลมาโยก้านะครับจะทำศึกหนีตายกับอาราเบสนะครับ เรอัลเบติสพบกับเอลเช่บียาเรเอลนะครับพบกับบาเลนเซียนะครับ เดเอฟเบโพคาวนะครับของเยอรมันนะครับฮัมบูร์กจะพบกับไฟบวก แล้วก็ศึก โคปาอิตาเลียอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับจะพบกับเอซีมิลาน รองจ่าฝูงอินเตอร์มิลานจะพบกับจ่าฝูงมิลานนะครับในศึก โคปาอิตาเลียอิตาลีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ